สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆ ป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้กะเป็นเช้าวันอังคารที่ 26 นะจ๊ะ นะจ๊ะ ยังอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเหมือนเดิมนะจ๊ะ พุ้นนะ โอ้ย แดดฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องจ๋า บรรยากาศรอบบ้านของแมวเหมียวนะคะ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา มื้อนี้แมวสิไปเกี่ยวหญ้าให้งัวค่ะพี่น้อง เกี่ยวละละ หอบหนึ่งค่ะพี่น้อง กะสิพาพี่ๆน้องๆเบิ่งหน้า มุมหน้าเมาหน้าเมา สิพามาเบิ่งกอไผ่อีกกอนะคะ คุณพ่อเผา <laughs> จูดง่ายูคาค่ะพี่น้อง ไหม้กอไผ่พุ้นนะ แต่ปานนั้นหน่อยังสางหลางอยู่พุ้น เบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่ง ฮ้อนคักพี่น้อง มื้อนี้องศามื้อวาน 28 องศานะคะพี่น้อง โอ้ บ่แม่น จำบ่ได้ 38 องศาค่ะพี่น้อง ฮ้อนคัก ก็เลยพาลูกพาคุณพ่อไปกินอาหารเที่ยวในห้าง รับเอาแอร์จักหน่อยนะคะ มื้อนี้กะเหมือนเดิม วันนี้กะสิฟ้าวเคลียร์ทำความสะอาดบ้าน เพราะคุณพ่ออยู่เฮือนคนเดียว บ่มีผู้ดูแลทำความสะอาด 64 ปี เฮ็ดงานบ้านบ่ได้ดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าลาวคนอ้วน มื้อวานชั่งอยู่ห้าง 124 กิโล ปกติลาว 130 กิโลนะคะ แมวพาลองหลาย น้ำหนักลาวลดหื้อใดบุ แต่กะให้กินเป็นเวลานะคะ กินเต็มที่ แต่ว่าให้กินเป็นเวลานะคะ สองรอบนะคะพี่น้อง อันลาวสิกินข้าวแค่สองรอบ สองเทื่อต่อมื้อนะคะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นไป เฮ้ย พุ้นนี่ ฝั่งทางนี้กะเป็นอันสานะคะ คูสา อันนี้เมื่อก่อนแมวเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่เนื้อ ไก่งวง ไก่ต๊อก ส่งตลาดลาวค่ะพี่น้อง มีพ่อค้ามารับซื้อ กิโลละ 100 กิโลละ 80 90 ก็ว่าไป อันนี้ค่ะ ต้นปูนงัว งัวอยู่หม่องพุ้น ไปเกี่ยวให้แล้วหอบหนึ่งค่ะ ว่าสิไปเกี่ยวเพิ่มอีกอยู่ นี่มาเบิ่งหน่อไม้เฮาก่อน ถืกไฟไหม้ อันนี้สิจ่งไว้ เพราะว่าไฟไหม้กอเก่าคักโพด อันนี้สิจ่งไว้ รอบก่อนมาขุดเอาหม่องนี้ โอ้ย นี่ อะไรนี่ พุ้นกำลังแตกพี่น้อง สุมไว้ กำลังแตก โอ้ย ขนาดไฟไหม้เด้ อันนี้พอวอแพแวอยู่ อันนี้ก็คงจะใช่นี่ ว้าย บ่แม่นธรรมดาพี่น้อง แฮงฝนตกมาแฮงแตก พุ้นทางพุ้นกับพองกัน ชมบรรยากาศบ้านแมวนะคะ แมวกะถ่ายเรื่อยเปื่อยไปค่ะพี่น้อง เพราะว่าแมวกะเบิ่งวิดีโอกะของกะเฮ็ดให้คิดฮอดบ้านเบิ่งแพงพี่น้อง ขนาดไฟไหม้เด้นี่ กะพอวอแพแวขึ้นพุ้น หน่อทางพุ้นกะสร้างล่างขึ้นมาพุ้น ทางในพุ้น พุ้น นี่เห็นบ่ ในซอกๆ อันนี้ ว้าย บ่ธรรมดา บ่ธรรมดาค่ะ พอแกง พอกินแล้ว ตาลาวบอกว่าตัดออกไปเลย เพราะว่าหน้านี้ หน้าฝน มันก็สิขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ เฮาก็จ่งแค่กอหนึ่ง ไปต้นสองต้นไว้นะคะ พี่น้อง พุ้นนะ หยิบกันขึ้นพี่น้อง พุ้น มื้อนี้ล่ะสิจัดจักเสริม แต่เสริมไปมื้อวานก็กินบ่ทันได้เบิดค่ะพี่น้อง อ่อนซ้อน สนุกตัดสนุกเล่น ไป เดี๋ยวไปเบิ่งงัวกัน เกี่ยวจักหอบค่ะพี่น้อง เกี่ยวจักหอบแล้วก็สิพาพ่อลาวไปถ่ายบัตรประชาชนค่ะพี่น้อง เพราะว่าเบิดมาปีกว่าแล้วแหมพี่น้อง บ่ฮู้ว่าบัตรประชาชนของเบิด ถ้าเฮาบ่เบิ่งก็บ่ฮู้อีหยัง พู้ย มะเขียบหน้าคอกวัว แมวเก็บไปแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวๆ ก็สิเก็บอีกไว้คือเก่าพุ้น ตาตีหม่องกล้องแล้ว เอ้ย ตาตีเด็ดค่ะ เด็ด เฮ้ย อันนี้ก็สิเด็ดค่ะ ที่จริงแล้วก็อยากเด็ดไปเบลเยียมนำอยู่ เมื่อกี้เห็นแวบๆ ใส่ละหน่วยใหญ่ๆ ใส่ละ เอ้ย พี่น้อง พุ้น พุ้น ตาตีมองกล้องแมงแกงพุ้น โอ้ย มือบ่มีหม่องวาง วางก่อน ใส่ละ อันนี้ก็ตี อันนี้ตีบ่คะ ตีบ่คะ ตีค่ะ เก็บค่ะ อันนั้นตีบ่คะ หน่วยน้อยๆ นี่ เอ้ย เอาไม่ถึง ตีไหม ตีค่ะ เด็ดค่ะ พูดแล้ว เฮ้ย พูดแล้ว เอากองไว้ เกี่ยวหญ้าให้งัวจะสิมาเอา พวก ของอยู่ของกินมีทั่วทีปทั่วแดน ปลูกถิ่มปลูกผสมผสานไปค่ะพี่น้อง ตียังเอาไว้อีกจักหน่อย เฮ้ย ต้นน้อยๆ ได้กินหลายเทื่อแล้ว แต่แมวมาอยู่แมวก็ได้กินหลายละ ไป ในคอกวัว คอกวัวตัวน้อย มีแต่ขี้นะคะ อันนี้เกี่ยวแล้วหอบหนึ่ง น้ำพ่อลาวสิต่อไปอ้อมไฮ่อ้อมนาค่ะพี่น้อง ต่อแล่นแข่นไป จนบ่ฮู้ว่าก๊อกอยู่ไสแล้ว เผลอๆ งัวเหยียบแตกกะพ้องกัน เขาก็สิต่อก๊อกน้ำไป มีงัวตัวเดียว พ่อไปอยู่เป็นหมู่คุณพ่อ พ่อได้ให้ของเมื่อย ถ้าบ่ให้เฮ็ดหยังกะจ่ม แมวขนไก่ออกไปเบิดแล้ว เหลือสองโต มันมาขี้ใส่หน้าบ้าน แมวก็เลยขนไปบ้านพี่ชายเบิดค่ะพี่น้อง เหลืออยู่สองสามโต สองโตกับไก่น้อยสองโต เห็นไหม เห็นงัวน้อยมิมีไหม พู้น นี่ ซากปรักหักพังคอกไก่ค่ะพี่น้อง บ่ได้ต่อบ่ได้เติมหยัง แซ่บบ่คะ มีผู้ให้เกี่ยวให้กินนะ แซ่บบ่ แซ่บบ่นาง นี่แหละค่ะพี่น้อง งัวตัวเดียว หญ้าอ้อมทีปอ้อมแดนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าหญ้าหลายปานใด นำคันแทมีเบิด นำคอกไก่จูหวีจูวางมีเบิดค่ะพี่น้อง งัวตัวเดียวกินบ่สนะสนายดอกค่ะ เพราะว่าตาลาวปลูกไปนำคันแทพร้อม ให้แม่ไปนะลูก โอ้ ก็เลยสิของเสียงัว เบิ่งเนี่ย อุ๊ย อะไรนี่ งูอะไรมาตายตรงนี้ เบิ่งเนี่ยค่ะ อันนี้คันแทนี่ คือหญ้านะคะ ตามคันแทแม่นเบิดสู่ไฮ่ ทุกคันแทลาวสิปลูกหญ้าเบิด อันนี้ป่าข้าว ข้าวกำลังแตกค่ะพี่น้อง นำคันแทแม่นเบิด เดี๋ยวแมวสิพาไปเบิ่งหน้าท่งข้างล่าง นี่นำหมู่นี่ แต่หญ้า งัวตัวเดียวกินบ่เบิดค่ะพี่น้อง มื้อนั้นฝนตก จำได้บ่พี่น้อง เฮามาเก็บผักบุ้ง เห็นบ่ เฮามาเก็บผักบุ้ง น้ำท่วมแล้ว <laughs> น้ำท่วมผักบุ้ง ถอดยอดไป มื้อนั้นเฮามาเก็บ เฮาลงไปเก็บอยู่ข้างล่าง บัดนี้น้ำจากหลังคาฟาร์มไหลลงมานี่เบิดค่ะพี่น้อง ก็มาโฮมกันอยู่นี่ บัดนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แมวรู้สึกว่า ไอ้ลูกอ๊อด ลูกอันฮวก ลูกอึ่ง เดี๋ยวสิพาเบิ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ หมู่เจ้าเห็นบ่ ฮวกค่ะพี่น้อง ฮวกอีซอนหรือฮวกอึ่ง เขาเอิ้นฮวกอีซอนบ่ ฮวกเขียดบักแอบ่ อืด พุ้น แถวในฟาร์มแมวบ่อึดแนวกินเด้ บ่จำเป็นต้องไปไต่อันกินของอันที่ผู้อื่นเด้ ด้ามเฮาสิกินไหมพี่น้อง พุ้น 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 มื้อนั้นน้ำบ่มี พุ้น อันนี้ มื้อนี้อยู่ใกล้เฮา เดี๋ยว สิเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ ลูกอ๊อดค่ะ ลูกอ๊อด เห็นบ่ เป็นฮวกอีซอนหรือฮวกอัน ฮวกอีซอน ฮวกบักแอบ่ ช่วงอันจับอึ่งกะสิ ปานนี้อันฮวกอึ่งกะสิแตกแล้วพี่น้อง พุ้น ว้าย ดูทางเอา พุ้น ข้าวก็กำลังขึ้น อันดอกสโหน ต้นสโหนกำลังแซม สิได้หาคนมาหลกนำคันแทค่ะพี่น้องเอ๋ย งามกว่าข้าว แม่นหญ้า แม่นหญ้า พุ้นไปพุ้น เฮ้อ คักโพดพวกโพ พุ้น เดี๋ยวแมวสิพาพี่ๆน้องๆไปเบิ่งหน่อไม้ ไปเบิ่งหน่อไม้แม่นเบิดเลยค่ะ ที่แมวก็สิฮอดไสล่ะ ฮอดเส้นนี่ นี่ฮอดคันแทนี่ ยาวลงไปพุ้น เลยกอไผ่ไปอีกไฮ่หนึ่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกอไผ่มีหน่อบ่ โอ้ย คือแต่หญ้า จนสิแก่เบิด พ่อก็ได้ สนุกปลูกหญ้า หาแนวเล่น ผู้เฒ่าว่างงานค่ะพี่น้อง นี่ อันผักขี้เหล็กก็อยากจะแกงนะ แถวบ้านแมว แถวนาแมวนี่ สิมีแต่ผักขี้เหล็กขาวค่ะพี่น้อง แกงต้มดีๆ บ่ค่อยขม เดี๋ยวสิลงมาเก็บจักมื้ออยู่ โอ้ย น้ำล้น น้ำล้น ผักบุ้งโหลงเหลงแล้วนะ โอ้ย นี่ผักบุ้งกะแพ มึงดอกบัวค่ะ ดอกบัว ผักตบก็มีนะจ๊ะ ดอกบัว ดอกบัวสีแดงนะจ๊ะเนี่ย บ่เป็นหมากให้กินค่ะพี่น้อง เป็นดอกบัวแดง สิเก็บได้บ่เหรอ นี่ มึงผักตบเฮา ได้เตรียมตัวดีๆ สิมาเก็บผักตบไปกินกับตำบักหุ่ง พ่อลาวเฮ็ดบ่ได้ลาวก็เผาไป ไหม้ไปพี่น้อง ผู้เฒ่า โอ้ย สวยงาม พุ้น พุ้น พาพี่ๆน้องๆชมบรรยากาศ พุ้นละ จากสานี่ พุ้นฮอดคันแทยาวไปเลยค่ะ แม่นสุดนี่ล่ะ สุดคันแทนี่ล่ะค่ะ พุ้น เดี๋ยวไปดูกอไผ่แล้วนะคะ แมวบอกให้เพิ่นปลูกกอไผ่นำคันแทไปเลยเด้อค่ะพี่น้อง ได้กินบ่ได้กินกะซ่าง มันยึดหน้าดิน เพราะว่านาแมวเป็นดิน ดินเหนียวนะคะ ดินทาม ดินเหนียว นี่ พู้น พู้น โอ้ย บ่ย่างไปดอกค่ะพี่น้อง จนสุดพู้น กอไผ่ พู้น ย้อนกลับคืนไปพู้น พู้น หม่องเฮาย่างมาว่าหั่น พู้น หม่องเฮาย่างมา แม่นเบิด โอ้ย ไปพี่น้อง พาพี่ๆน้องๆชมบรรยากาศนาแมวนะคะพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่น บันทึกภาพไว้เป็นความทรงจำยามคิดถึงบ้านค่ะพี่น้อง อาจสิได้เบิ่งวิดีโอกับของ เพื่อพี่ๆน้องๆอยากคิดฮอดบ้านเนาะ ก็สิได้เบิ่งวิดีโอ ก็สิคิดฮอดบ้านหายเหงาอยู่เด้อค่ะพี่น้อง แต่แฮ่งฮกจักหน่อย ผู้เฒ่าดูแลบ้านให้คนเดียว ที่ตา นาตา นายายก็ให้อ้ายให้พี่ชายเฮ็ด ของแมวก็เลยให้ตามาอยู่เฝ้าบ้านเฝ้าที่ให้นะคะ บ่มีผู้ดูแลนะคะพี่น้อง ผู้เฒ่าดูแลผู้เดียว อันนี้ก็กอหนึ่งนะคะพี่น้อง โอ้ย กอนี้ก็งามเลย โอ้ย หน่อไม้ก็หลายนี่ กินบ่เบิดดอก พุ้น เห็นบ่ นี่ ปล่อยให้เขาเกิด โอ้ย พุ้น สังหลาง เห็นบ่พี่น้อง พุ้น นี่ เห็นบ่ นี่ หลายคัก นี่ อันนี้ก็เกิด แค่วอแค่แว เห็นบ่ โอ้ย หลายคัก บ่ค่อยได้กินทันดอกพี่น้อง มันหลาย เกิดกะ อยากกินกะกิน บ่อยากกินกะแล้วไปค่ะพี่น้อง ปลูกไว้ประดับไฮ่ประดับนาไปนั่นล่ะค่ะ อันนี้แมวให้หลวงพ่อเพิ่นเที่ยว วัดป่าอยู่ทางหลังแมวพุ้น วัดป่าอยู่ทางหลัง แมวให้หลวงพ่อเพิ่นเที่ยว แต่ว่าหั้นบ่ได้ยกเป็นสาธารณะนะคะ คือให้เพิ่นเที่ยวซื่อๆ เหลือโตนเพิ่น แต่หั้นบ่ได้ยกให้เพิ่นนะคะพี่น้อง พอได้เพิ่นเที่ยว พอได้บ่ลำบากพระทุกเพิ่นมาจังหันเนาะค่ะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุให้เพิ่นได้ย่างนะคะพี่น้อง เพิ่นก็มาถางทำความสะอาดนะคะ ยามเพิ่นมาบิณฑบาตยามมื้อเช้า พู้นแม่นหมด ปลูกหญ้า ปะจีปะจ่อคุณพ่อฉัน ไปค่ะพี่น้อง จั่งพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า แมวพาพี่ๆน้องๆเลาะทุ่งไฮ่ทุ่งนาจนเมื่อยแอแลนะคะ เหงื่อก็ออก สิได้อาบน้ำไปธนาคารนะคะ พี่น้อง ก็สิไปติดต่อธนาคารนะคะ รหัสบัตรมัน เขาเปลี่ยนเป็นจักหลักล่ะ ห้าหลักหรือหกหลักนี่ล่ะ ของแมวมันใช้บ่ได้ก็สิไปเปลี่ยน ก็สิพาไปถ่าย พ่อไปถ่ายบัตรประชาชนต่ออายุนะคะ พี่น้อง จั่งพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ